นี่ใครบังอาจมาทำให้อาจารย์ของหนูอารมณ์เสียเนี่ย แต่ ถ้าอาจารย์ได้ตรวจรายงานของหนูแล้ว อาจารย์อาจจะอารมณ์ดีขึ้นมาก็ได้นะคะ
คำพูดที่คุณพูดมาเนี่ยดีมากเลยเนาะ ดูคุณเฉยชามากเลยนะ เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดจรรยาบรรณ
ไม่ผ่านครับ เวลาอาจารย์สอนเนี่ย เธอเคยฟังบ้างไหม เอากลับไปแก้ให้เรียบร้อย แล้วกลับมาส่งผมใหม่อีกที
ค่ะอาจารย์
อาจารย์คะ หนูมาส่งรายงานค่ะ รายงานของหนูเนี่ย จะดีหรือว่าไม่ดี หนูเองก็ไม่แน่ใจ แต่เรื่องอื่นเนี่ย หนูทำได้ดีหมดเลยนะคะ
แล้วเธอ คิดว่าเธอทำดีแล้วหรือยังล่ะ
เรื่องรายงานเนี่ย หนูไม่ค่อยถนัด แต่เรื่องอื่น หนูถนัดนะคะ นี่ใครบังอาจมาทำให้อาจารย์ของหนูอารมณ์เสียเนี่ย แต่ ถ้าอาจารย์ได้ตรวจรายงานของหนูแล้ว อาจารย์อาจจะอารมณ์ดีขึ้นมาก็ได้นะคะ
ไหนเธอลอง present ให้อาจารย์ดูหน่อยสิ
เดี๋ยวหนูจะ present ให้อาจารย์ฟังนะคะ อาจารย์คะ หนูพร้อม present งานแล้วนะคะ หนู present งานเป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจหรือเปล่า
ดีครับ ทำได้ดีมากเลยครับ ถ้าไม่ได้เธอช่วยไว้เนี่ย อาจารย์คงเฉาตายแน่เลย
ภรรยาของอาจารย์เนี่ยโง่จริงๆเลยนะคะ มีสามีหล่อขนาดเนี้ย ปล่อยให้เฉาตายได้ยังไง
อืม พอก่อนสิครับ ขยันขนาดนี้ กะจะเอาเกรด เอ เลยเหรอ ผมขอตัวก่อนนะ
งั้นไปส่งหนูด้วยนะคะ
ได้สิครับ
ช่วงนี้อาจารย์สั่งงานบ่อยจังเลยนะคะ จะให้หนูส่งงานอีกแล้วเหรอ สงสัยว่าหนูคงต้องได้เกรด เอ แล้วแหละ
ใครใช้ให้คุณ present งานได้ดีขนาดนี้ล่ะครับ ผมถึงอยากให้คุณส่งงานผมบ่อยๆ
หนูรับรองว่าครั้งนี้หนูจะ present ให้ดีกว่าครั้งก่อนแน่นอนค่ะ
เพราะไอ้นี่ใช่ไหมที่ทำให้คุณอยากหย่ากับฉันอะ
นี่คุณ ใช่ แล้วจะทำไม ตอนนี้เราสองคนก็หย่ากันแล้วนี่ คุณจะมาทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะ
แกชื่ออะไร แล้วตอนนี้อยู่ปีอะไร
หนูชื่อการอยู่ปีสี่ค่ะ
คุณ คุณออกไปได้แล้ว แล้วอย่ามายุ่งกับผม เราสองคนไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว
ดี คำพูดที่คุณพูดมาเนี่ยดีมากเลยเนาะ ดูคุณเฉยชามากเลยนะ ทั้งๆที่เมียเก่าของคุณเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคน ได้ฉันออกไปก็ได้ กว่าจะเรียนจบ คงเปลืองตัวน่าดูเลยนะ
คุณ เจ็บตรงไหนไหม
คุณพลาดแล้วนะ คุณเตรียมตัวออกจากงานได้เลย เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดจรรยาบรรณ คุณพลาดแล้วนะ เตรียมตัวออกจากที่ทำงานได้เลย เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยมันผิดจรรยาบรรณ
โถ่เว้ย ผมถึงอยากให้คุณส่งงานผมบ่อยๆ
หนูรับรองว่าครั้งนี้หนูจะ present ให้ดีกว่าครั้งก่อนแน่นอนค่ะ
อืม พอก่อนสิครับ ขยันขนาดนี้ กะจะเอาเกรด เอ เลยเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม เดี๋ยวเอาไหม เออไม่ไม่
สาม
ไม่ต้องเตะอะไรขนาดนั้นก็ได้ปากปาก
Action ครับ
อืม
พยายามจะเอออะไรอะไร